นะครับกลายเป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นกันหน่อยก็ได้ครับ
ค่ะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปจอดรถที่สนามบินสุวรรณภูมิจอดไว้แปดเดือนครับ เจอค่าจอดเฉียด หกหมื่น บาท ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทน้องไบรท์
แต่ว่าเขาก็มีเหตุผลใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงจอด แปด เดือน
คือเขาติดเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็คือไปต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายกลับมาไม่ได้ก็เลยจอดรถเอาไว้แล้วเขาก็มีคลิปภาพตอนที่เขาไปจ่ายเงินเนี่ยฮะให้กับทางเจ้าหน้าที่
แล้วยังกลับมาไม่ได้
แปดสามเก้าสี่สี่หนึ่ง สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหมื่น ค่าจอดรถหกหมื่นครับผมขำขำสามสามสี่สามห้าสามหกสาม
ขำๆ
ค่าจอดรถ
เจ็ดแปดสามเก้า
หกหมื่น บาท
สี่สาม
แทบจะซื้อมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคันเลยนะน้องไบรท์
ห้า
โอ
สี่แปดสี่
้
คือทีนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันจะไม่มีการลดหย่อนอะไรให้เลยหรือ
เก้าห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า
อืม คือมันมีเหตุผลอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของโควิด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหมื่น
ใช่ไหมครับ
ก็มันติดโควิดนะเรากลับมาไม่ได
ค่าจอดรถหกหมื่นครับผ้ม
ใช่ไหมคะ
ขำขำ
ล่าสุดทางรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณสุทัศน์สุวรรณผ่องใสชี้แจงอย่างนี้ครับ
สามสี่สามห้าสามหก เจ็ดแปดสามเก้า สามสี่สี่สี่ห้า
รถที่มาจอดเนี่ยเป็น Toyota Revo
แปดเก้า
จอดเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดมีนาจนถึง
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
สิบสี่พฤศจิกายน
ห้าห้า
รวมระยะเวลาจอดสองร้อยสามสิบเก้า
เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหก
วัน
ค่ะ
หมื่น
ทีนี้เขาชี้แจงอย่างนี้ว่า
ค่าจอดรถหกหมื่นครับผม
สามารถทำเรื่องลดหย่อนค่าจอดได้
ขำขำ สามสี่ห้า
อ่า
คือถ้าคุณมีเหตุผลคุณเอาเอกสารมาชี้แจงได้เลยเอกสารที่ต้องการจะมี
สี่สาม
สามอย่างก็คือ
ห้าสี่หก
หนึ่ง ตั๋วเครื่องบินไปกลับแล้วก็สอง
แปดสี่เก้าห้าสิบ
เอกสารจากทางสายการบินว่ามันมีปัญหาติดขัดอะไรยังไง
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า
ค่ะ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ซึ่งสายการบินเนี่ยออกรับรองให้อยู่แล้วปกติมีการทำอย่างนี้กันอยู่แล้ว
ค่าจอดรถหกหมื่นครับผม
แต่กรณีของเจ้าตัวเคสนี้
ขำขำ สามสี่สามห้า
เพื่อนของเขายืนยันว่าจะจ่าย
แปดสามเก้า
อืม
อันนี้คือทางรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอก
ห้า แปดสี่เก้าห้าสิบ
หรือเขาไม่เข้าใจขั้นตอนหรือเปล่าว่ามันมีขั้นตอนนี้อยู่
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
หรือขั้นตอนมันยุ่งยากเกินไป
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
แต่ทางรองผอ. บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ได้มีการชี้แจงขั้นตอนแล้ว
ค่าจอดรถหกหมื่นครับผม
อ่า
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย
ขำขำ สามสามสี่สามห้าสามหก
ซึ่งเป็นเพื่อนนะ ยืนยันว่าจ่ายจ่ายให้จบแล้วก็เลยมาจ่ายเงิน
แปดเก้าสี่ สาม สี่ห้าสี่หกสี่
อันนี้ทางสุวรรณภูมิโดยการท่าอากาศยานเขาก็เอาในเมื่อจะจ่ายก็เอาในเมื่อเราบอกแล้วว่าสามารถจะ
แปดสี่เก้าห้า ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ด
ทำเรื่องได้แต่ไม่ทำจะจ่ายก็ยินดีรับเงิน
เก้าหกสิบ ค่าจอดรถหกหมื่น
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นมุมนี้ไป
ครับผม ขำขำ
นะฮะแต่ก็เป็นความรู้ไปถึงคุณผู้ชมถ้าหากว่าติดขัดติดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก่อน
สี่สามห้าสามหก เจ็ดแปด สามสี่สี่สี่ห้า
มันมีทางเลี่ยงหรือว่าทางที่จะลดราคากันได้เพราะมีเหตุจำเป็น
แปดเก้าห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่
ค่ะ
อืม
ห้าห้า
อ้าวพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หัวเราะเลยพี่หนุ่ย
โอ้โหอ่วมเลยนะครับ
หกหมื่นน่ะ
อืม
เออ
หายวับไปเลย
ไม่รู้คือวันเท่าไหร่ไม่รู้นะ
วันละสองร้อยห้าสิบบาท
วันละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมโอเคแต่ยอมจ่ายก็
ค่ะ
คือเขายอมจ่ายไง
ช่วยช่วยรัฐก็แล้วกัน
เออยังไงครับ เออ
เออ อ่ะ